สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษ 100 ประโยคจากไทยเป็นอังกฤษ ฝึกคิดแล้วก็พูดตาม พร้อมคำอ่านและคำแปล EP ที่ 2 ประโยคที่มักเจอบ่อยใช้บ่อยนะครับในชีวิตประจำวัน เราจะได้นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลยนะครับ ส่วนประโยคจะมีอะไรบ้างเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นภาษาอังกฤษว่าเราสามารถพูดได้กี่ประโยค เช่น เราเข้าใจตรงกันเนอะ We're on the same page. We're on the same page. เราเข้าใจตรงกันนะ อย่ามาใกล้ฉัน ภาษาอังกฤษพูดว่า Stay away from me. Stay away from me. Stay away from me. ไว้เจอกันใหม่ ประโยคนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ พูดว่า See you later. See you later. See you later. ไว้เจอกันอีกนะ ภาษาอังกฤษพูดว่า See you again. See you again. See you again. เจอกันพรุ่งนี้เช้า See you tomorrow morning. See you tomorrow morning. เจอกันพรุ่งนี้เช้า ฉันอาจคิดผิดก็ได้นะ I might be wrong. I might be wrong. I might be wrong. อาจจะผิดก็ได้นะ ทุกอย่างมันเปลี่ยน Everything changes. Everything changes. Everything changes. ทุกอย่างมันเปลี่ยน ก็คือทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนนะครับ หมดเวลาแล้ว ภาษาอังกฤษพูดว่า Time's up. Time's up. Time's up. หมดเวลาแล้ว ต้องนอนแล้ว ภาษาอังกฤษพูดว่า It's bedtime. It's bedtime. It's bedtime. ฉันชอบนะ ภาษาอังกฤษพูดว่า I like it. I like it. I like it. มหัศจรรย์มาก It's amazing. It's amazing. แต่ฉันทำไม่ได้อะ But I can't do it. But I can't do it นะครับ ก็คือ but I cannot do it จะเป็นการพูดเต็มนะครับ แต่ฉันทำไม่ได้ ถ้าทำได้ก็ง่ายๆเลยนะครับ I can do it. I can do it. เธอต้องมีศรัทธา ภาษาอังกฤษพูดว่า You must have faith. You must have faith. แล้วอะไรที่เธออยากทำ What do you wanna do then? What do you wanna do then? What do you wanna do then? โฟกัสที่ตัวเอง Focus on yourself. Focus on yourself. เธอยังไหวอยู่ไหม Are you still okay? Are you still okay? เป็นอะไรหรอ What's wrong? What's wrong? What's wrong? เป็นอะไร ฉันเข้มแข็งพอ I'm strong enough. I'm strong enough. I'm strong enough. คิดมากน่ะ You worry too much. You worry too much. You worry too much.
ฉันปวดท้องมากเลยนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า I have a stomach ache. I have a stomach ache. ประจำเดือนมา ภาษาอังกฤษพูดว่า I'm on my period. I'm on my period. ขอพักแป๊บนะ Give me a break. Give me a break. Give me a break. มันคือข้อเท็จจริงนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า It's a fact. It's a fact. It's a fact. ขอบใจมากเพื่อน Many thanks, my friend. Many thanks, my friend. ขอบใจมากนะเพื่อนนะครับ พูดง่ายนะ It's easy to say. It's easy to say. It's easy to say. คุณหิวไหม Are you hungry? Are you hungry? Are you hungry? เขาเข้าใจผิด ภาษาอังกฤษพูดว่า He's mistaken. He is mistaken. He is mistaken. ถึงบ้านแล้วโทรมานะ โอเคไหม Call me when you get home, okay? Call me when you get home, okay? Call me when you get home, okay? ไม่ต้องถามอะไรเลยนะ No question about it. No question about it. No question about it.
มาได้ไง How are you here? How are you here? How are you here? มาได้ไง ฉันทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ I work from Monday to Friday. I work from Monday to Friday. I work from Monday to Friday. ฉันไม่รู้สึกเหงา I'm not lonely. I'm not lonely. I'm not lonely. ฉันไม่ชอบเขา I don't like him. I don't like him. ฉันรู้จักเขาดีมาก I know him very well. I know him very well. I know him very well. ขอยืมหนังสือหน่อยได้ไหม Can I borrow your book? Can I borrow your book? Can I borrow your book? เธอให้ฉันยืมหนังสือหน่อยได้ไหม Can you lend me a book? Can you lend me a book? อันนี้ก็คือให้ยืมนะครับ ให้ยืมหนังสือหน่อยได้ไหม เมื่อกี้เป็นขอยืมนะครับ ฉันเล่นฟุตบอล I play football. I play football. คุณเล่นบ่อยแค่ไหน How often do you play it? How often do you play it? คุณเล่นบ่อยแค่ไหน สัปดาห์ละครั้ง Once a week. Once a week. สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละ2ครั้ง พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Twice a week. Twice a week. ฉันถนัดขวา พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ I'm right-handed. I'm right-handed. ฉันถนัดซ้าย I'm left-handed. I'm left-handed. ฉันถนัดทั้งสองมือ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ I'm two-handed. I'm two-handed.
ได้โปรดอดทนรอ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Please be patient. Please be patient. มันไม่คุ้มเลย พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Not worth it. Not worth it. Not worth it. เดี๋ยวฉันจัดการเองนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ Let me handle it. Let me handle it. Let me handle it. มันยากนะ It's difficult. It's difficult. มันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละ Maybe it's time. Maybe it's time. Maybe it's time. ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร Not a big deal. Not a big deal. Not a big deal. ไม่มีอีกแล้ว Never again. Never again. ถ้าฉันเป็นเธอนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษคือ If I were you. If I were you. If I were you. ลองคิดดูอีกทีนึง Think twice. Think twice. เสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ Sorry to hear that. Sorry to hear that. ก็คือทำงานหนักมากนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษ 100 ประโยคจากไทยเป็นอังกฤษนะครับ ฝึกคิดแล้วก็พูดตาม ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว เอาไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ